บัดนี้เป็นครั้งที่57ตรงกับวันที่5เดือนมกราคุพุทธศักราช2569ข้าพเจ้านางสาวชนลดาจันทนาขอเป่งบาจาสัตยายพุทธมตลถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆาบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระข้าวมัปติเถระเจ้าองคหลวงปูส่สำเร็จรุ่นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคูบา,าจาย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจิตนามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยภูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาสกาวาเรสุอัตระคัตสันตุเทวดาสัทธรรมังมุนิราชาสุนันตุสัขามโมคตังสักเคกามิสรุเปคิริศิครัตเตสตาริเขวิมาเนธีเประเถจคาเมตารุวนะคะเนเคหะวัตุมิเขเตภูมิมาจายันตุเทวชลทารพิสเมย์ค่ะขันทภนาคาตินฐานตาสันติเกยังมุนิวรจนาสาทวเมสนันตุ ธรรมสวนรการวยังพระันตธรรมสวนาการอยังพระทันตธรรมสวนาการอยังพระันตปุสวนน้การสิทธิคาถานามโมตสัพพะะวตรหัตุสมาสัมพุทธะนามโมตสัพพะะวตตุรหัสตุสมาสัมพุทธะนามโมตสัพพะาวาตตุรหัสตุสมะสัมพุทธะบุารสวนสัจญาคิริยะคาถานาทีเมศรานังอัญญพุทโธเมศรานังวรังเอเตนะสัจวาเชนะสดทิเมโหตูสัพพทานาทีเมศรานังอัญญธรรมโมเมาระนังวรังเอเตนะสัจวาเชนะสดทิเมโหตูสัพพทานาทีเมศรานังอัญญสังโฆเม มหาการุณิโกนาโถอัถายาสภะปานินางปุเรตวะปรมิสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพูปัฏฐวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสภะปานินางปุเรตวะปรมิสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพูปัฏฐวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภะปานินางปุเรตวะปรมิสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพูปัฏฐวาบทสวดมหาสมัยสูตเอวังเมสุตังเอกสำเนียงพระขวารสกิตสุวิหารตีกสังเคนะสััทิงปญจมาเตหิ พิคุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหุติพะคขาวัตตาทัศนายะพิคุสังคันจะอัฏฐโคตะตุนางสุทาวาสกัยกนังเทวานิตาเท่าวหุสิอายังโคพระกวัสเคสุวิหารติกาปิรวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเคะสัตติงปัญจามเตหิพิคุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหุติพะคขาวัตตาทัศนายะพิคุสังคันจะยานุนามยามปี เยนะพระขวเตนุปัสสังกเมยามาปัสสังกามิตวะพระโคตโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภารวาปริโสสัมมิชิตังวะหังภาสาระยาภาสาริตังวะหังสัมบิชยเอวะเมวะสุธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระโคตโตปุระตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระเวันตังอภิวัเทตวะเอกามตังอัตถางสุเอกามตังทิตาโขเอกาเทวตาพระโคตโตสันติเกอิมาคาถาอาภาสีมหาสมัยโยปวานัสสมิงเทวกายะสมะคตาคตมหิอิมังขมาสมัยัง พักคิตายวาประราชิตาสังคัเตอะโคประราเทวตาพระข้อโตสันติเกอีมังคาถังอาพาสิตาลภิโคสมาธาหังสุจิตตังอาตโนอุชุปะมังคังสุสารทีวะเนตานิฆาเหตวายทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัโขปราเทวตาพระกตสันติเกอีมังคทังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะปริคังอิทะครัหจสมีชาเตจารันติสุทาวิมาราจขคมตาสุทันตาสุสุนาคติอตโขปราเทวตาพระกุตัวสันติเกอีมังคทังอภาสิเยกกจิพุทังสารนังคตาเสนาเตฆมิสันติอไปยภูมิปหายามนุสสังเทหังเทวกายังปริภูเรนสติติอัตโขปค้ยพิขอามันเตสีเยผูเยนะพิทเวทสสุลกัตตุสุเทวตาสันนิทิปติตาหงติตัถาิกัตเตังทัตน สานิปติตาหิสูงเสรยยถาปีแมแห่งอิตาลหิเยปิดเตพิเวีพระพิสันติอนาคาตามัฏฐานังรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสามปีพระกวาตานาเอตตาปรมาเยวเทวดาสานิปติตาพระพิสันติเสยียถาปีแมแห่งอิตาลหินอจิกิสามิพิคเวเทวกายนางนามานิกิตายิสามิพิคเวเทวกายนางนามานิสเตศิสามิพิคเวเทวกายนางนามานิตังสุนาตุสาธุกัมวันศิกรโธถาภาสิสามิติเอวันพันเตติโคเตพิขูพระขวัโตปัจจตสุสุขพระคอัเอตตะทั่วจาสิโรกกามนุกสามิยะตะ เยสิตาคิริคผารังปิหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสารีนาโลหะโลมหังสาวีสามพุโนโอทาตมานาสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาพิโยปัจัสเตยตวะวันีกะปิรวัฒเวตะตัวมิยิสถาสาวะเกสะเสนระเตเทวกายายพิกันตาเตวิชานาถาพิฆวเทจอาตับปะมังคลุงสุตัพเพื่อสาสะันนเตสัมปตุร้อยหงเยนางามนุสานัทสันนักเปเกสะตัมมาทักขุสาหัสอัฏฐัสตาริงสตังอิเกสาหสานามนุสานามัทักษุงอเปเกนตัมมาทักขุทิสาสภะพุตตะหงุญกันสาสพังอภิพจายาวะวะคิตตะ อามันตยิสถาสาวกิสสนิระเตเทวกายาพิกตาเตวิชนาทพิโวเยวัหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุสโสสตาสหสาวะยขาภูมากะปิรวัฒาเทวายที่มันโตชติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธามนาพกมุงพขนัสมิติมานาชาสหสาหิมวตายะขาณนะตวนโนิที่มันโตชติมันโตวนมันโตยสสิโนโมธามนาิ่กมงพีขนันสมิติวานงสาธาีราติสาสายขานะตะวันโนิที่มันโตชุติมันโตวันมันโตยสสิโนโมธามานา สตายกขานานาตวันนิโนอิทิมนโตชุติมันโตว,วันนามันโตยัสัสินโมุทามานาพิ่กมงพิ่คูนางสมิติงว่นางคุมพีโรราชาคโกเบโพลสานิเวสานางพิงโยนางสตัสานิสังแยกขานางพีรูปสติคุมพีโรราชาคโกโสปะคัสมิติงว่นางปุริมันสัตทิสังราชาท่าตารโถปาสาสติขณทัพพานางที่ปติมหาราชายาสัตสิโส ปุตรปิตสาภาโวนทนามามาภะพลายทิมตัวชุติมตัววนามัวยสสิโนมุตหามนาภิกขมงพิขูนัสมิติงว่นางทักขีนันจาริสังราชาวิรุฬหุบตปัสาสติกุมบันทานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตรปิตสาภาโวนทนามามาภะพลาพิทีมตัวชุติมตัววนามัวยสสิโนมุตหามนาภิกขมงพิขูนัสมิติงว่นางปัจฏิมันจาริสังราชกุเบ วิรูปโขปัสสะสตินาคะนางอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตปิตตสาภาโวนธนามามหาภัยที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมธมนาพิกมุงพิกขุนนางสมิติงว่านังอุตรันสัตที่สังราชาคูเวโรต่อภาษาสติยขานาอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตปิตตสาภาโวนธนามามหาภัยที่มันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสิโนโมธมนาพิกมุงพิกขุนนางสมิติงว่านังปุริมาที่สังคตารถโถทัคินีน่ะวิรูปโขปัจฉิเมนะวิรูปโขกูเวโรที่สัา สมันตาจตุโรที่สาทะัมมานาถังสุวรรณีกปิรัวเเตสังมายาวิโนทสาคูวัจานิกาสถามายากุเตนทุวิเตนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทนกรมเศโถจกินุคันธุนิคันธุจัดปานาโอปามโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตาเนจะขันธพโนโรราชชโนสพโอาคูปจจสิโคเจวติมพะรูสุริยาปัชชะาเอเตจันเยจะราชนุขันธพาสาราชุภีโมธามาพิกามุพิภูณสสัมมิติงวนาสคุณอภัสรานาคาเวสาราสหัสชาคัมพราสตระอาคูปายาคาส เยนะคะราเชสหาสาฮารติที่พระิชาปะคิวิ ปักขีพิสุทธาจักขูเวหายัสาเตวะนมัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาค้าราชาน้ามาสิสุปนาโตเขมามังกาสีพุทโธสันหาหิวจายิอุปวะหายันตานะคะสุปนาสารณะมังกรสุพุทธังชิตาวัชิราหัตเธนะสามุทังอสุราสิตาพาตโรวัสสาวาเสติอิทิมันโตยัสสินโนกรักัญชามาพิสมาสุราธานาเวคาสาเวปาจิติสุจิติตจาปะหาราโทนะโมจิสหัสตันจัปภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามักาสนาหิตวะพระลิงเสตยังราหุพระธาตุมุปาเขมุงสมบ มุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายัสสะสหเมตตากรุณากียิกาอูเทวาญัสสินโนทเสตเดทศธากายัสเพนะนะตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวนาวันโตญัสสินโนโมทามาไหนพี่กัมม์พี่คูนัสสมิติงว่านางเวทูจัตเทวาสหนิจัสสมาจัทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุระกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสเริยมาคูปุระกิตานะคะตานิปุรักิตาวาคูมันเทวาราหะกวาสุนังวาสโศเสธโทสกุปะคะปุริทัธโธทเสตเดทศธากายัสเพนะนะตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสินโนมุธามานายพิฆมุลพคุณาสมมิติงวนางอัฐาคูสังภูเทวชาลามาคีสุขาริวาริทกาจารุชาจาอุมาภูพานิพาสินวรุณาศาสหธรรมาจาอุจุตตาจาระเนชกาสุรเยามิจิราอาคูอาคูวาสาวะเนศินโนทัศเตเตทัศธากายาเสพนานโตอนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสินโนมุธามานายพิฆมุลพคุณาสมมิติงวนาสมานามหาสมานามานุสามานุสุทธ มนุษสามนุสุตมัสคิดทาปทศิกาอาคูอาคูมโนปทศิกาทาคูหารโยเทวเยจารุหิตวัสสินโปารคามหาปารคาอาคูเทวเยสัสสินโพทะเสตทัศทากายสเพนานตวันินที่มาตัชุติมันตวนาวันตยัสสินโนโมทามานพี่กมลพิ่ขุนาสมิติว่นาสุกากรุมหาดุนาคูเวคณาสาสหตัวโกตะโอทาตะใครหาปโมุขาอาคูเทวพิจักนาสถามตหารักชาิมิสกายยาจายสัสิโอทอย่าคาปะชุนโยที่สาพิวสติทศเสตทัศทากายสเพนานัแต่วันนน เข okay, มิยาตุสิตายามากัตถกาจะย์สัตตินุลัมพิตกาลามาเสถาโชตินมัจะอาสวะนิมันตติโนอากรุธาโคบารณิมิตาทัศเศตเดทัศากายะสัพเพนานตตะวันิโนยที่มันตุชิติมันตัวนะมันตุยสัตตินุโมทัมานาพิ่กมุขิภูนัสาวมิติงวนนงสัพเทเตดทเฮวานิกายะสัพเพนานตตะวันิโนนามันวเยนะอาคัชุมเยจันเยสัตติสาสหาปุวัตชาติมคีลังโอคาตินะมานาสวังถ้าเขโม ข้าตรังนาคจตหะวะสีดัดยังสุพรามาพระมตโตจับปุตัยที่มโตศาสนังกุมารติโสจัสรปคะสัมมิติวนาสหัสสัมสหัสสพรมโลกานังมหาพระมพิติาติอุปปัโนชติมันโตพิสมกายโยยะสัตสิโสทเสถาอิสราภูปะเจกวัสสาวตินโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจสเพ อพิกันเตสินเทเทเวสสะพรมะเกมารเสนาธิการิกระสากันหัสามันที่ยังเอถะคันหัถาพันธาธาราเคนพันธามาทูโสมันตาปริวาเรธามาวโมจิตาโกจิหนังเอติตัฐามหาเสนกันหาเสนังอาเปสายิปานีนาตาละมาหัสจ่สารังกตะวานอเพระวังยถาบาวุสโกมิโคชนายันโตสวิชุโคตัฐาตัฐาโสปจุวัฏ ปจุคาวัตติสังโฆโฑอสัยังว e anyway. ja ัตเสตันจัตสพพังอภิยญาญาวะวิคตวานาสุคุมาตโตมัตยิสถาสาวกีศาสนระเตมารสีนาพิกัารเตวิชาณตายพิโควเตจะอาตาปะมกรุงสตวะพุทธศาสนาบีตระเคหิปะกำมุเนสังโนมัปิอิเชยงสัพเพวิชิตตสังฆามาพะยาติตายสสสินโมทัติสาโปเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติบุตรสุจุลชัยปกรณะโมเมพุทธเตชษสารตนะตายธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายยประเมศุราสิทธิพรหมาจัอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสามุ ท,ท้าปูตุงขังคาจัสมาพระมชยยประสิทธิพระวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุททิอุททีนาทีนาทีชยชยขั้คนละตนละนิสัยนิรายสายเศษนะเมรุราชาุนรชีชยชยคำพีระสมพีนาเคนธนาคีปีศาจปูตะกาลิชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาทานามุขชาชยชยวรุณามุขสาสตาชยชยจำปาทินาคะ ุลคันถูกชยชยยะ่าชาคนนะตุรงสุการะผู้ชงสีหะพยาคัตีปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุนะสุที่นรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยยธรณีสารตินสทาชยชยามังกรารัญญาภาวเคชยชยวรุณยะเคชยชยยราคาเสสุราผูชาเตชาชยชยยพรมเนทคณาชยชยราชาธิราชัยยะชัยยชยยปัทวิสัพังชยชยอาหารตา ปัจเจกับพุทธสาวังชยชัยยมเหสุรหะโรหะดินเทวาชยชยพรมมาสุรโคชยชยนาโควิรุหะโควิรุปะโคจันท ay ิมาระวิกินโพจะเวนะเตโยกุจัก ay ูเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจัปาชนหงหกุมารโทาตารัทโกอัฐารัสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทยโยอิศีโนสาวกาสัพพาชยยรามโมพระวันตุเตชยยธรรมโมจัสังโคจปาทั สัพพสะปาโลจัชยายกังอิเตนะชัยยะเตชินะชัยยะโสธีพระวันตุเตอิเตนะพุทธเตชินะหตุเตชัยยะมังคารังชัยโยปีพุทธสัตสิริมตโตอายังมารัสสปาปีมตโตปราชโยโคสยามโพธิมเนยปโมทิตาชัยยะตถาภะมักขณาไม่เห็นสินชัยโยปีพุทธสัตสิริมตโตอายังมารัสสปาปีมตโตปราชโยโคสยามโพธิมเนย ปรมุทิตาชยตถธายินทขณาณไมหิสิโนชโยปีพุทธสัตสิริมาโตอายังมารสัจจปาปีมาโตปราชโยโคสยามโพธิมเนปรมุทิตาชยตถธาเทวคณามหิสิโนชโยปีพุทธสัตสิริมาโตอายังมารสัจจปาปีมาโตปราชโยโคสยามโพธิมเนปรมุทิตาชยตถธาสุปันคณามหิสิโนชโยปีพุทธสัตสิริมาโตอายังมารสัจจปาปีมาโตปราชโยโคสยามโพธิมเนปรมุทิตาชยตถธานาคคณามหิสิโนชโยปีพุทธสัตสิริมาโตอายังมารสัจจปาปีมาโตป นางนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิชยโยหงุิชยสุชยมังคเรีปร,ราชิตปัญล,ลังเกสีเสประธาวิปภูเร อภิเษกสัพพะพุทธานังคาปตโตปโมททัติสุนักขตังสุมังคะลังสุปปพาตังสุหูทิตตังสุขานนสุโมโหตัวจัตสุยิถังธระมจาริสุปธะทักขินังกายากรมังวาจากรมังปทักขินังปทักขินังมโนกกมังปนิทิเตปะนะปทักขินาปทักขินานิกะตะวานรพันตัเถปทักขินิเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรูหาพุทธศาสนิอโรคาสุขิตาโหูถาสหัสเพหิยาติพิสุนันตุพโนตัวเยเทวะสมิงทานิอธทิคตาติกายุกาสธาโหตุสุขิตาโหูตัวสัพพะทาลักขันนตุชิา ชีนาศาสนายาการจิปัฒนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัสันตุวัสังวัสสาวราหัการคาจุปัฐวาเตสังนิวาเรตุจัสัพพธากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถารรหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวังเมสุตังเอกังสัมยังพระควาสาวะที่ยังวิหารติเชตาวะนีอนากัะปินที่กษะอารามีตัตะโคพระควาพิขุอามันเตสิพิขวติพัทัานเตติ เตภิขุพระครูโตปจัโสสุมพระครูเอตตะทวจะอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคตโตพิสัมพชติพิสมิติพิสัมพชวาพิสมิตวาจิเขตอาจิขติเทเสติมัญญะเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาพิคเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาระทุกขติตังตถาคตัว อภิสัมพุทธิภิสมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวา,ตวาจิกาติเทเสติปัญญะเปติปัฏฐาปเปติวิวารติวิภาชาัชติอุตนกะกโรติสพเพสังขาระทุกข,ขาเตอุปาทาวาพิเกเวจถาคตานางังอุปาทาวาตาถาคตานังทิตา วา่าสาธาตุธรรมอาทิตตธรรมนิยามตัสัพเพธรมาอนัตตาติตังตถาก็โตพิสัมพุทติอภิสมิติอภิสัมพุททิตวาอิสมิตวาจิกขาติเทเสติปัญญะเปติปัทัพเปติวิวัระติวิภาชติตินิกโรติสัพเพธมมาอนัตตาติอิธัมมโพจจภควาอัตมนาเตภิกขุกวโตภาสิตังอทีนังคุณติบุโสถพระเทกะรตะอาถาแปลอตีตทังนานบาเหมยนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิส่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงแต่ถ้าติตามปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลัไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่ ไม่มาประจุปนันจะอยุ่ทำมังตถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังกุปปังตังวิทามนุ o รูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแข็งเขาควนพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อชเยวะกิจจะมาตัดปังโกชัญญามพระนางสุเบความเพียรเป็นความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮีโนสังคารันเตนะมหาเสนีนะมัจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมาจุระซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังมิหาิมาตาปิงอหุรติมาตันทิตังตังเวพะเทกะระโต สันโตอาจิคเตมุนิตีมุนิผู้สงบย้ำกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ดขันทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบวสวรธรรมสังเวคาปจัจจเวคณาแปล สพเษสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปมาทำนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสภเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปมาทำนามาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทรมารย์เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสภเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุวัง่วังชีวิตััััพพงงเเรราาจกคตตยปป็นแท้มณิ มรณะปาริโยสานางเมชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตางเมอ,อานิยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนีตตัางความตายของเราเป็นของเที่ยงวตัตะคนที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตตบินญ,ญาโนรั้นปัสจาริ์ยานสุนทุอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจกักนอนทับปัทวินซึ่งแผ่นดินะ กาลินฆรังอีวาประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถางหาประโยชน์ไม่ได้อนิจาวัสังขาราสังขารทางหลายไม่เที่ยงนออุปาทาอุปาทาวียธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเทสังอุป,ปสมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทางหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสัตามรันติตจสัสวัททั้งหลายทั้งวงก,กำลังตายอยู่มาริสุขจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายจตเทวห่างมาริสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะััเถเเมะ ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุตรเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุศลังกรรมังสะเพหิผ้าเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนตเยเทวะอสัมิงขาเนอธทิขตาที่คายุกาศทธาหโตุสุขิตาหหตุทุกขาปมุจันตุมาตาปิตาสุขิตาหหตุทุกขาปมุจันตุสัพเพอิติกาสุขิตาหหตุทุกขาปมุจันตุสัพเพอิยาติกาสุขิตาหหตุทุกขาปมุจันตุสัพเพห์ปิสาสัพเพห์ขาสัพเพห์เปตาสุขิตาหหตุทุกขาปมุจันตุสัพเพห์อาจ สุกิตาหงตุทุขขาปรมจันตุสัพเพเทวสุกิตาหงตุทุขขาปรมจันตุสัพเพสามัตินางสรมิชันตุโวบทส่วนบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารบาสินิถูเปคเเรโพธิคขเรแตหินแตหินตาธรรมมาธาเนนะาภะวันตุปูชิตาสดถิงการนเตทะวิหารมันทะเลเถราจัมัชชานวากาจัพพิขาวูสารามิกา ฐานปฏิอุปาสกาคามาจะเทศานิคะมาจะอิสราสัปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาาภูชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทาชาตาอัถาวูปปาติกานิยานิการธรรมะวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกรรนตุสังขยังถาตุจีรังสัตังธรรมูธรรมมัธราจปุคลาสังโคหุตุสมัมัาโควะอัฏฐาอัฏฐายาจิหิตายะจะอัมหเหรัขตุส สัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปัสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังประเวทสันโตกาเลเทวปวัสปวัสตุวุธิภาวายสตานางสมวิธางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจัตตาชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนาราชโนประชังรักขันตุสัพพะทา เทวดาอุโยชนะคาถาบทสงเทวดาทุกขปัตตาสนิทุกขาพยาปัตตาสนนิพยาโสกปัตตาสนนิโสกาหอตุสัพเพปิปาณิโนเอตาวตาจามีสัพพตังพุญญิสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพภสัมปติสิทธิยาทานัททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพธาภาวนาพิเรตาหอตุขัตสันตุเทวดาคาตาสุด สุมังคาคาถาโอตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโอตุนิรันตระังโอตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะทำมานุภาเวนะโสตีโอตุนิรันตระังโอตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะโสตีโอตุนิรันตระังสัเพพุทธาพระลพตาปจเจกานันจายังพระรังรักขันตานันจเตเชนะรักขันพันธามิสัปโสสัเพพุทธาพระลพตาปจเจกานันจายังพระ สัพเพพุทธาพระราปตาปัจเจกานังจายังพระรังรหันตานันจเตชีนะระขังพันธานิสัพโสสัพเพพุทธาพระราปตาปัจเจกานังจายังพระรังรหันตานันจเตชีนะระขังพันธานิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปาพตาปจิการนจัยยังพระรังรหันตานันสติชนนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกานังยยังพระรังรหันตานันสติชนนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกานังยยังพระรังรหันตานันสติชนนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปาพตาปจิกานังยยังพระรังรหันตานันสติชนนารักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอนมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่พระพระเจ้าขอให้พระพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การใน ในในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรพน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระอิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสิ่งอมฤตได้จ,จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพประดิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิญ